ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสรุปเนื้อหา Blue Lock ตอนที่ สองร้อยแปด ชื่อตอนว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดฉากมาที่ห้องฝึกซ้อมของตึกของเยอรมนี อิซึงิเพื่อจะพิสูจน์คุณค่าที่แท้จริงในฐานะสไตรเกอร์ เขาได้ฝึกซ้อมตัวเองเป็นอย่างหนักเพื่อพัฒนาการให้ร่างกายได้ตามทันสมอง ในการจะแข่งกับทีมของอิตาลี จากนั้นอิซึงิก็ร่วมทีมกับฮิโยริแข่งกับคิโยระที่ร่วมทีมกับยูกิมิยะ ฝึกการเคลื่อนไหวระหว่างที่ไม่มีบอล ฮิโยริกันบอลจากคิโยระเอาไว้ได้แล้วส่งบอลยาวไปให้อิซึงิ อิซึงิใช้ร่างกายบังยุกิเพื่อไม่ให้แย่งบอลไปได้ แถมยังใช้มือยันไหล่ยุกิไว้เพื่อให้แกนกลางอยู่ในสมดุล จากนั้นก็ยิงบอลโดยไม่จับและเข้าประตู ยุกิมิยะพูดกับอิซึงิ ยิงเลยเหรอ ฉันเสร็จนายจนได้ การกลับตัวยิงนั้นสุดยอดไปเลย คุโรนะพูดต่อ ทำได้เยี่ยมมากเลยอิซึงิ อิงางูริพูดเสริม นายดูเริ่มเหมือนสัตว์ประหลาดไปทุกทีแล้วนะอิซึงิ จากนั้นพวกเขาก็หยุดการฝึกซ้อม ระหว่างการพักให้หายเหนื่อยข้างสนาม ฮิโยริกับอิซึงิได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเมตาวิชั่น อิซึงิพูดว่า มันรู้สึกเหมือนว่านายมองเห็นรอบข้างได้ทั้งหมด มันเป็นการประยุกต์การใช้ของการทำโดยอัตโนมัติที่นายเคยบอกฉันไว้ก่อนหน้านี้ ฮิโยริ มันเหมือนกับว่าต้องทำแบบนั้นอยู่ตลอดเวลา มันรู้สึกเหนื่อยมากๆ อิซึงิพูดไปพร้อมกับนึกความหลังตอนที่ฮิโยริให้บอกว่าความคิดนั้น ลองคิดแล้วทำโดยอัตโนมัติดู ฮิโยริตอบอิซึงิ เยี่ยมไปเลยนะ แต่ร่างกายตามภาพที่คิดอยู่ในหัวตอนนี้ทันเหรอ อิซึงิตอบฮิโยริไป ใช่ นี่คือเหตุผลที่ต้องพยายามฝึกให้ได้ มันเป็นสิ่งที่ทำทำได้ตอนนี้ ฮิโยริพูดกับอิซึงิ สำหรับคนอื่นๆ ดูเหมือนว่านายอาจจะตื่นขึ้นมาแบบปุบปับ แต่สำหรับนาย ดูเหมือนว่านายกำลังค่อยๆ พัฒนาขึ้นทีละก้าวในสิ่งที่ทำได้ การตื่นขึ้นอย่างต่อเนื่องใช่ไหมอิซึงิ อิซึงิตอบฮิโยริ ฉันคิดว่านี่คือสิ่งที่พัฒนาด้วยตัวเองตลอด ฮิโยริพูดต่อ แต่ในแมตช์นั้นอิซึงิคุง การคาดการณ์และการเคลื่อนไหวของนาย เหมือนนายเป็นพระเจ้าเลย จากสายตาคนนอก มันเหมือนกับนายกำลังควบคุมทุกคนในสนาม อิซางิถามฮิโยริด้วยความสงสัย มันหมายความยังไง ฮิโยริอธิบายเพิ่มเติม มันเป็นแบบนั้นแหละ ถ้านายสัมผัสถึงได้ความรู้สึกการเป็นตัวเอก นายจะดูเหมือนเป็นพระเจ้า หรือเกมมาสเตอร์ผู้ควบคุมยุกกี้เลย ถูกไหม อิซางิพูดควบมาด้วยความสงสัย พร้อมกับคิดในใจ ผู้ควบคุมสนาม เกมมาสเตอร์ นี่มันคือ เป็นไปได้ไหมว่านี่คือความประทับใจแบบเดียวกับที่มีต่อรินในการแข่งขันครั้งแรก และถ้าทำแบบนั้นได้บนเวที นีโอ อีโก้อีทลีก เพื่อจะสู้พวกระดับเวิลด์เบส บางทีฉันอาจจะถึงระดับสูงสุดจริงๆก็ได้ อิซางิพูดด้วยความดีใจพร้อมกับตอบฮิโยริไป แต่ถึงอย่างนั้น ถึงจะฝึกจนได้มาแล้วและพัฒนาเลเวลขึ้นเรื่อยๆ แต่โอกาสที่จะชนะไกเซอร์ มันมีมากสุดก็คือ ห้าสิบ ไม่สิ ไม่ถึง สี่สิบ ด้วยซ้ำ ฮิโยริรู้สึกทึ่งในตัวอิซางิและพูดขึ้นมา จินตนาการได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรออิซางิ แต่ยังไม่พออีกเหรอถ้าสู้กับไกเซอร์ได้ถึงขนาดนั้นแล้ว อิซางิตอบฮิโยริไปว่า ไม่ ไม่เลย มันไม่มีความหมายเลย เว้นแต่ว่าฉันจะมีทฤษฎีที่สามารถเอาชนะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมีโนเอลโนอาห์อยู่ในการแข่งขันครั้งนั้น ฉันเลยเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ แต่ฉันไม่สามารถเก่งที่สุดในโลกได้ ถ้ายังต้องพึ่งโนเอลโนอาห์อยู่ตลอด ถึงฉันจะเล่นได้สมบูรณ์แบบก็ตาม การใช้เมตาวิชั่นประสานกับความรู้สึกการเป็นตัวเอก อีโก้อีท จิ๊กซอว์บางอย่างมันยังขาดหายไปสำหรับฉัน เพื่อจะได้ทำประตูได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระหว่างที่คุยกันอยู่ อิซางิได้เหลือบไปเห็นไลจิกับอิงามุริที่กำลังฝึกซ้อมกันอยู่ ไลจิรู้สึกน่ารำคาญที่อิงามุริทำฟาวล์โดยตั้งใจตลอด ไลจิเลยด่าอิงามุริไปว่า ไอ้เจ้าพระปลอม อิงามุริตอบไลจิไปว่า ฮ่าฮ่า เรียกฉันว่ามาริเซียนเถอะ ฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญการทำฟาวล์จากไหล่ขวาเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมดเลยนะ อิซางิได้ยินทั้งสองคุยกันเกี่ยวกับความคิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่อิงามุริพูด ไลจิพูดกับอิงามุริ แกพยายามจะทำอะไรอยู่นะไอ้เจ้าโง่ เรามี วี เอ อาร์ พวกเขาจะรู้ว่าแกกำลังทำการแสดงอยู่ อิงามุริตอบไลจิไปว่า ฉันไม่ได้แสดง มันคือการกระแทกเบาๆ และล้มเกินจริงต่างหาก ทันใดนั้นเอง อิซางิก็ฉุกคิดอะไรขึ้นมา โมริบอกให้ไลจิหุบปาก ฉันเป็นคนที่ได้ทำฟาวล์ไม่ว่าจะถูกกระแทกตรงไหน และฉันจะชนะ วี เอ อาร์ นี่คือความตื่นเต้นของฉัน ไลจิพูด หยุดสักที แกไม่ได้ช่วยฉันซ้อมเลย อิงาโกริตอบไลจิ ก็บอกว่าฉันคือมาเลเซียนไง ระหว่างไลจิกับอิงาโกริกำลังทะเลาะกันอยู่ ขณะที่ฮิโยริกับอิซึงิกำลังนั่งพัก ฮิโยริพูดกับอิซึงิ ฮ่าฮ่าฮ่า พวกนั้นมันงี่เง่าจังเลยนะ อิซึงิพูดขึ้นมา ไม่ นี่แหละ บ้าจริง บางทีนี่อาจจะเป็นการทำประตูได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อิซึงิคิดในใจ ทฤษฎีนี้สามารถเอาชนะไกเซอร์ได้ ฮิโยริพูดกับอิซึงิ ฮะ ว่าไงนะ อิซึงิลุกขึ้นมาด้วยความดีใจ แล้ววิ่งไปบอกอิงาโกริว่าขอบใจจริงๆ อิงาโกริ นายนี่มันสุดยอดไปเลย ไลจิกับอิงาโกริก็ตกใจแล้วงงๆ อิงาโกริทำท่าตกใจและพูดขึ้นมา อย่าบอกนะ ว่าหมอนั่นตื่นมาเป็นมาเลเซียนแบบฉันด้วยน่ะ ไลจิพูดเสริม ไม่ ฉันพนันได้เลยว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอน ยูกิมิยะที่เพิ่งฝึกซ้อมเสร็จเดินไปหาฮิโยริแล้วถาม อิซึงิไปไหนแล้วเหรอ ฮิโยริตอบยูกิมิยะ ไปไหนไม่รู้ ทำหน้าตาเหมือนคิดอะไรขึ้นมาได้สักอย่างน่ะ กิมิยะหัวเราะพร้อมพูดขึ้นมา จริงดิ ให้ตายเถอะ นี่ยังพัฒนาได้ต่ออีกงั้นเหรอ ไอ้นักฟุตบอลเวรนั่น ฮิโยริตอบยูกิมิยะไป ใช่ ฉันก็ว่างั้น ฉันอยากจะเล่นฟุตบอลให้ได้แบบนั้นจริงๆ อิซึงิวิ่งผ่านทางเดินไปยังตึกห้องเทรนนิ่งด้วยความดีใจ ระหว่างที่อิซึงิวิ่งไป อิซึงิก็คิดในใจ ฉันแน่ใจว่าฉันทำได้แน่ แต่เพื่อให้เชี่ยวชาญทฤษฎีนี้ในเวลาสั้นๆ แต่ฉันทำคนเดียวไม่ได้ เขาเป็นจิ๊กซอว์ที่มีที่ฉันเพิ่งหาเจอ อิซึงิอยู่ที่หน้าห้องประตูห้องเทรนนิ่ง แล้วเห็นชายคนหนึ่งที่ยกน้ำหนักอยู่ นั่นก็คือ คุนิงามิ อิซึงิทักคุนิงามิ โย่ สมองกล้ามเนื้อ ขอยืมความสามารถของนายหน่อยสิ อิซึงิเชื่อมั่นฟอร์มูล่าวิวัฒนาการขั้นสูงสุด อิซึงิเข้าใกล้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกก้าวหนึ่งแล้ว ก็จบกันแล้วนะครับ ฝากกดซับเพื่อเป็นกำลังใจ ชอบหรือไม่ชอบสามารถคอมเมนต์กันได้ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ